การทำเกษตรแบบเชิงรุกนะคะ หรือว่าการทำเกษตรแบบลดขั้นตอนในการที่จะทำงานลงนะคะ อยู่กับน้ำอ้อยวราพรยารังสีนะคะ เราทำเกี่ยวกับเรื่องของฮิวมัสนะคะ ในการที่จะปรับโครงสร้างดินนะคะ ให้ดินเนี่ยมันเกิดการร่วนซุยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเกษตรกรอ่ะจะต้องใฝ่หาความรู้ด้วยค่ะ ส่วนหนึ่งคือทำยังไงให้ดินเนี่ยมันดีได้ในทางลัดแล้วก็เร็วด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเรามีนวัตกรรมในเรื่องของการทำดิน เราทำดินให้ดี ถ้าดินดีก่อนเนี่ยเราจะใส่อะไรไปเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะทำให้การตอบรับของพืชเนี่ยเป็นไปได้เร็วขึ้น เพราะฉะนั้นลักษณะที่เราทำอยู่คือการที่เราทำฮิวมัสของตรา Mr.Humus ของเราเนี่ยค่ะทำการลัดขั้นตอนหรือลดขั้นตอนในการทำเกษตรนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเกษตรกรท่านไหนที่สามารถลดนะคะลดระยะเวลาหรือลดขั้นตอนในการที่จะทำให้ทำให้ดินมันดีอะค่ะ เราเราใส่ Mr.Humus ไปตัวเดียวจบเลยเกษตรกรไม่ต้องใส่อะไรอย่างอื่นนะคะ ไม่ต้องแบบไปไปไปหาไปซื้ออะไรมาใส่อะไรมากมาย เพราะว่าของเราเนี่ยเราเปิดตำราของ เอ็น พี เค เทียบแล้วนะคะ เราก็ใส่เข้าไปเลย บางคนเนี่ยอย่างวันนี้นะคะ ก็จะมีพี่มืดนะคะ โทรมาจากนคร ก็จะเป็นกลุ่มของคนที่ปลูกส้มโอทับทิมนะคะ เป็นเป็นเป็นรายใหญ่เลย ซึ่งส้มโอทับทิมเนี่ยเราจะหาได้ก็ต้องไปหาที่อะไรนะคะ บ้านเขาอะอยู่ที่นครนะคะ นครศรีธรรมราชนะคะ ก็อยู่ที่อำเภอปากพนังใช่ไหมคะอ่าใช่ แล้วก็เขาก็จะเจอปัญหาก็คือการที่ดินเนี่ยมันเป็นดินเหนียวนะคะ ไม่ไม่เหมาะแก่การเพาะปลูก ปัญหาก็คือทำยังไงที่จะให้ส้มโอเขาเนี่ยสามารถที่จะเดินรากได้นะคะ แล้วก็จะทำให้เจริญการเจริญเติบโตเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ใส่ปุ๋ยอะไรก็ไปก็ตอบรับ ตอนนี้คือจะใส่อะไรไปก็ไม่ตอบรับ ในการเริ่มปลูกเนี่ยว่าก็เลยบอกว่าเราเราไม่ต้องไปนั่งแบบขุดหลุมหรือไปนั่งแบบจนมือแตกนะคะมันก็แนะนำว่าให้เอาของเราใส่ใส่น้ำให้ให้ให้ตัวเนี้ยเขาทำงานได้ดีเลย เขาก็จะทำงานได้ดีกับน้ำ น้ำก็จะช่วยทำให้ดินเหนียวเนี่ยกลายเป็นดินที่ร่วนสุยมากขึ้นนะคะ ทีนี้พอดินดีแล้วเนี่ย แล้วเราใส่น้ำไว้วันหนึ่งกับคืนหนึ่งเราทิ้งไว้เลยวันหนึ่งกับคืนหนึ่งรุ่งเช้ามาเราก็เราก็ลองเอาจอบเนี่ยค่ะไปไปขุดดู พอไปขุดดูแล้วปุ๊บเนี่ยมันขุดง่ายแล้ว เราไม่จำเป็นต้องไปรบกับมันตั้งแต่แรกเลยในการที่โอ้โหดินเหนียวไปนี่มือแตกหมดนะคะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะเพาะปลูกอะไรได้ทันทีแล้ว แต่ของเราเนี่ยสามารถใส่ใส่น้ำไว้เลย พอเราเราขุดขึ้นมาปุ๊บเราสามารถที่จะปลูกได้ทันทีเลยนะคะ แล้วก็เราก็ไม่ต้องมานั่งกังวลเพราะเราปักค่าไปเรียบร้อยแล้ว แล้วในการที่เราทำดินให้ดีเนี่ยมันจะลดการที่เราไม่ต้องไปต่อสู้กับข้างบนต้นแล้วนะคะ เราก็ไม่ต้องแบบไปโอ้โหไหนจะต้องมาใส่ เอ่อใส่อะไรคะใส่เคมีเข้าไปหรือว่าใส่ ยาฆ่าแมลงเข้าไปใส่สารจับใบเพื่อที่จะไปพ่นให้สารจับใบมันจับแล้วก็ทำให้ฆ่าแมลงได้แล้วก็ใส่ฮอร์โมนเพื่อจะไปเร่งทำให้เกิดการฮอร์โมนมันแตกอะไรเงี้ยค่ะแต่สำหรับของน้ำอ้อยเนี่ยเราเราดูแลพืชแบบเรา เราทำได้แล้วนะคะก็คือการที่เราทำดินใส่ลงไปในดินเลยใส่น้ำไปแล้วก็ปลูกพืชลงไปเลยมันจบเลยอย่างน้อยเราไว้เราใส่เราก็ใส่รอบโคนแล้วให้เกินให้เกินปลายใบสมมติปลายใบตกพุ่มอย่างเงี้ยเราก็ใส่เกินนั้นนะคะแล้วก็เราก็ใส่น้ำรักษาความชื้นของน้ำไว้แค่นั้นเองสำหรับ Mr.Humus ของเรานะคะเราก็จะทำการที่จะ พวกกำมะถันซัลเฟอร์อะไรมันก็จะระเหยขึ้นไปที่ใต้ใบใช่ไหมคะแล้วเสร็จแล้วแมลงเนี่ยคลื่นความถี่ของสนามแม่เหล็กเนี่ยเพราะค่าของในเหล็กเรามีเหล็กในนั้นเรามีนะคะเขาก็จะขึ้นสเปกตรัมขึ้นมาเป็นคลื่นความถี่แมลงก็ไม่มานะคะพอแมลงตัวไหนเข้ามาทำลายเดี๋ยวเขา เจอคลื่นความถี่พวกนี้ไปเขาก็จะแบบหนีไปเองนะคะเพราะฉะนั้นเมื่ออยากจะฝากให้แก่ท่านผู้ชมนะคะว่าเออแบบเรา เราหันมาทำเกษตรแบบใหม่หนึ่งเราทำดินให้ดีครั้งแรกเลยค่ะเสร็จแล้วเราปลูกลงไปปลูกลงไปเสร็จเราก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรแล้วเพราะว่าพอเขาพืชเขาดูดกินไปเราดูแลแค่เรื่องน้ำพอนะคะแล้วพอเราเขาดูดกินขึ้นไปเนี่ยมันก็จะไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวน้ำอ้อยจะลองพาดูนะคะเดี๋ยวน้ำอ้อยพาดูต้นกุหลาบของน้ำอ้อยเนาะเดี๋ยวน้ำอ้อยตอนนี้อยู่เราเดี๋ยวว่าขอกลับกล้องก่อนนะคะ อ่า ให้ให้ดูนะคะนี่เห็นไหมห้องน้ำอ้อยก็จะเป็นอ่าอย่างนี้นะคะเป็นกระจกน้ำอ้อยก็จะคอยดูตลอดเลยว่าเออแบบมันมีไหมแมลงอะไรมารบกวนหรือเปล่าน้ำอ้อยพาออกไปดูนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นกุหลาบของเราเนี่ยที่เราดูนะ อันนี้เป็นกุหลาบที่น้ำอ้อยเคยออกไปหลายหนนะต้นกุหลาบต้นนี้มันเป็นสีที่แปลกมากเลยจะดูสีชมพูก็ใช่สีเหลืองก็ใช่นะคะสีขาวๆบางครั้งมันก็ออกมาเป็นสีขาวเนี่ยค่ะเขาจะสมบูรณ์มากเลยก็จะไม่มีแมลงไม่มีผีเสื้อก็มีปกตินะคะแต่ว่า แมลงพวกที่จะมากัดกินใบเนี่ยจะไม่มีเลยมันจะสมบูรณ์มากเห็นไหมคะ เนี่ย นี่นะคะ เนี่ยกลีบก็จะกลีบก็จะแบบหนานี่ขนาดบานเต็มที่เนาะ เราก็ลองเขี่ยมันดูอย่างเงี้ย <laughs> เขี่ย เนี่ยแค่เขี่ยเขี่ยดูแล้วนะคะแต่ว่ามันไม่เห็นไหมว่ามันไม่ร่วงเลยเนี่ยฮะ ก็จะไม่ร่วงเลยนะคะนี่ขนาดบานเต็มที่นะถ้าเป็นกุหลาบปกตินี่คือถ้าเราแตะเงี้ยค่ะร่วงหมดละ นี่นะเราเขี่ยงี้ก็ไม่ร่วงนะคะ มาดูต้นต่อไปนะคะเนี่ยค่ะต้นดอกสีแดงนะคะของม้อยเนี่ย ถ้าเนี่ยมันก็จะแบบสมบูรณ์มากนะคะช่อหนึ่งมันส่งเนี่ย แล้วโคนต้นเขาจะโตมากเนี่ยต้นนี่เท่านิ้วโป้งเลยค่ะต้นมันอะนะคะ พอยื่นออกมาเนี่ยเห็นไหมเนี่ยดอกก็จะประมาณนี้ ถ้าเราฉีดมันอะรู้สึกว่าดอกมันก็จะบานใหญ่ยิ่งขึ้นนะ คราวที่แล้วนี่บานเยอะมากดอกใหญ่มากแต่ถ้าเกิดเราบางคนปลูกขายเนี่ยเขาก็จะไม่ต้องการความใหญ่มากใช่ไหมคะ นี่กลีบก็จะแข็งมาก ฝีบนี่ค่ะ มาลูบให้ดูนะคะ ลูบให้ฟังก็ดังแกรบแกรบแกรบ ก็ไม่ร่วงเนี่ยค่ะอันนี้อันนี้เป็นกลีบที่บานเนาะ เนี่ยเราเขี่ยไงมันก็ไม่ร่วงนะคะ เขี่ยก็ไม่ร่วงเลยนี่นี่บานเต็มที่แล้วนะคะ นี่ก็เห็นไหม ก็จะไม่มีโรคเลยค่ะเนี่ยสีก็จะสดสวยมากข้างในเนี่ย นะคะนี่ก็มีอยู่กี่ดอกคะ ช่อหนึ่งส่งอยู่สี่ดอกนะคะ ก็เนี่ยหนึ่งสองนะคะ สามสี่เนาะช่อนู้นก็ประมาณสามดอกสี่ดอก ดอกก็จะสมบูรณ์มากอ่ะมาดูต้นนี้นะคะสี อันนี้ก็จะเราไม่ได้ตัดที่จริงต้องตัดออกนะคะถ้าใครเลี้ยงกุหลาบมันก็แบบไม่ได้มือเซียนก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเออเราเคยมีความเชื่อว่าเราปลูก กุหลาบไม่ได้อะไรเงี้ยมือร้อนไม่จริงค่ะก็คือมีธาตุอาหารอย่างเดียว พันธุ์นี้รู้สึกว่าอันนี้เพิ่งจะออกดอกนะคะมันก็จะไม่ค่อยสมบูรณ์มันไม่เหมือนต้นที่มันมันออกโดยโดยที่อยู่มานานแล้วเราปลูกก่อนเนี่ยเห็นไหมคะมันจะสวยมากเลยดอกนี่ดอกใหญ่มากค่ะ นี่น้ำม้อยก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยตั้งแต่ปลูกมาเนี่ยสามเดือนหกเดือนนี่ <laughs> เราลองดูว่าไม่ใส่นะคะเราลองก้นหลุมทีเดียวนี่เห็นไหมคะก้นหลุมน้ำม้อยก็ไม่ได้อะไรมากมายนะถ้ายากจะขึ้นก็ปล่อยให้มันขึ้นค่ะมันจะได้ช่วยกันนะคะดูแล ในดอกนี่ก็ยังไม่เห็นยังไม่เห็นดอกเพราะว่าเพิ่งปลูกไปนะคะ ต้นอื่นก็จะขึ้นช่อสวยงามมากนี่ อันนี้ก็จะให้ดูว่าแบบ กีบเขาเนี่ยปกติกีบพวกเนี้ยค่ะถ้าแตะปุ๊บร่วงเลย แต่ของเรานี่บานเต็มที่เราจะลูบเราจะเขี่ยมันยังไงมันก็ไม่ร่วงเลยนะคะเนี่ย เขี่ยมันยังไงมันก็ไม่ร่วงปัดก็ไม่ร่วง แข็งมากเนี่ยค่ะอันที่จริงได้อย่างเงี้ยนะไม่เหลือละถ้าเราถ้าเราแตะเนี่ยมันก็ไปละอันนี้ก็เนี่ยค่ะ ตียังไงก็ไม่ร่วง เหนียวค่ะขั้วมันเหนียวนะคะ อ่ะ เนี่ยค่ะ มันก็พาดูอันนี้อันนี้สีชมพูค่ะนี่พันธุ์สีชมพู นี่พันธุ์สีชมพูเขาก็ อ่าเขาก็บี้กันเกินเนาะมันมันมัน บางทีเราต้องคอยถ้าเรามีตัวดัดนี่เราดัดได้นะคะนี่ก็ออกเต็มเลยค่ะเนี่ยนี่หนึ่งดอกสองดอกสามสี่ห้าหก เจ็ดนะคะแปดเก้า แปดดอกเก้าดอกเลยทีเดียวขึ้น ดอกพวกนี้ก็จะมีกลิ่นหอมนะคะ นู่นเนาะ <coughs> ก็ <coughs> พอออกแดดแล้วก็จะไอนะคะ ท่านผู้ชมก็ดูนะคะเนี่ยเห็นไหมก็จะมีไม่มีแมลงเลย ไม่มีตัวหนอนเลยบนใบใต้ใบ สมบูรณ์มาก ก็ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมนะคะโทรมาหามาที่ศูนย์ เก้า ห้า หก แปด เจ็ด แปด สี่ สี่ สี่เนาะ ก็ปรึกษาได้ค่ะโทรคุยกันได้นะคะวันนี้น้ำอ้อยกราบลาไปเพียงเท่านี้นะคะกับกล่องกุหลาบสวยๆน้ำอ้อยก็แล้วกันสวัสดีค่ะ